And นะครับ and ที่แปลว่าและนะครับ อย่างเช่นต้นไม้และรถ Lamborghini อะไรเงี้ย and แปลว่าและ from from ก็แปลว่า จาก นับตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อยอะไรเงี้ย หรือว่านับแต่ที่เราพบกันอะไรเงี้ย หรือว่าจะแปลว่าโดยอาศัยก็ได้นะ from they they ที่แปลว่าพวกเขา รวมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ยืนรวมกันอยู่ผู้หญิงผู้ชาย ก็บอกว่า they พวกเขา Joe and Jane are from England England นี่คือประเทศอังกฤษนะครับ They are nice ก็แปลว่า โจและเจนเนี่ย มาจากประเทศอังกฤษ เอ่อ พวกเขาเนี่ยนิสัยดี nice พวกเขาดี นิสัยดี Joe and Jane are from England They are nice ก็คือ Joe and Jane มาจากประเทศอังกฤษ พวกเขานิสัยดีนั่นเอง I a little money I a little money ก็แปลว่าฉันมีเงินอยู่นิดหน่อย แต่มี a ด้านหน้าก็คือความหมายเป็นด้านบวกนะ ก็คือมีเงินนิดหน่อยแต่ก็พอใช้ทั้งเดือน These pen are mine. These pen are mine. ปากกาหลาย ๆ แท่งที่อยู่ใกล้ตัวฉันเนี่ยเป็นของฉันเอง ปากกาเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ใกล้ ๆ เนี่ยเป็นของฉัน I have visited London before. I have visited London before. ฉันเคยไปเยือนลอนดอนมาแล้ว ฉันเคยไปลอนดอนมาก่อนแล้วนั่นเอง